เซนเตอร์ เออรู้สึกไงบ้างแต่ละคน
ก็สำหรับอิงโกะก็รู้สึกจริงๆรู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะว่าเหมือนพวกเราทั้ง3คนก็เติบโตมาพร้อมๆกับทิปโก้ด้วยเหมือนกันแบบเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วก็ไม่คิดไม่ฝันว่าวันหนึ่งพวกเราจะแบบว่ามีโอกาสได้มาทำหน้าที่ในการเป็นพรีเซนเตอร์ในการขายของแบบสิ่งที่เราเห็นมาตั้งแต่ตอนเด็กๆอะค่ะ
ตั้งแต่เด็ก
แล้วก็รู้สึกว่าการที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของทิปโก้ก็คือเหมือนเป็นการเป็นกระบอกเสียงให้ทุกๆคนหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยเหมือนกันค่ะผ่านรสชาติของน้ำผลไม้ต่างๆ
ค่ะ
ที่มีประโยชน์ในแต่ละชนิดค่ะ
ของมาเวลก็ขอบคุณค่ะ อย่างที่บอกไปเลยว่าขอบคุณทางทิปโก้มากๆที่เห็นบางอย่างในตัว PIXXIE ที่แบบจะนำเสนอในตัวแบบทิปโก้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็สัญญาค่ะว่าจะทำจะขายของ
ให้ดีที่สุด
<laughs> จะขายของให้ดีที่สุดค่ะ
อ่า
ค่ะตื่นเต้นมากค่ะจริงๆตื่นเต้นทั้ง3คนเลยค่ะตั้งแต่รู้ว่าจะได้มาร่วมงานกับทางทิปโก้แล้วแบบว่ารอบนี้เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะก็ดีใจค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าทางเราก็เป็นลูกค้าเขามาอยู่แล้วตั้งแต่แรกอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอมีโอกาสได้มาร่วมงานกับทางทิปโก้ด้วยเนี่ยก็ยิ่งรู้สึกว่าโอ้แบบว่าก็เป็นอีกหนึ่งก้าวของพวกเรา
ใช่ ใช่
PIXXIE ด้วยแล้วก็เป็นอีกหนึ่งการขับเคลื่อนและการอยากจะรณรงค์ให้ทุกคนแบบว่าหันมาใส่ใจสุขภาพตัวเองเยอะๆค่ะแล้วก็อย่างที่อิงโกะพูดเลยว่าทิปโก้เขามีหลากหลายรสชาติด้วยอะไรเงี้ย่ค่ะก็มั่นใจได้เลยว่าจริงๆคนไทยก็น่าจะกินทิปโก้กันเยอะอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าพวกเราจะได้มาช่วยแบบว่าทำให้ทิปโก้ปังๆดังๆขึ้นไปอีกนะคะยังไงก็ฝากพวกเรา
ใช ใช่
PIXXIE แล้วก็ฝากทิปโก้โฮลิกด้วยนะคะ
ใช่ จริงๆไม่ได้มีแค่รสที่พวกเราทั้ง3 คนเป็นพรีเซนเต่อร์นะคะ
ใช
มีแบบอีกหลายรสชาติมากๆ อันนี้ก็เป็นการขายของแล้วหนึ่งอย่าง
<laughs> บอกแล้ว PIXXIE ขายเก่งนะคะ
เอออ่ะงั้นฝากนิโก้อีกสักทีสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ ก็ยังไงก็ฝากทิปโก้ด้วยนะคะ ทั้ง3รสเลยแล้วก็รสอื่นๆที่ทิปโก้มีด้วยนะคะ ฝากด้วยค่ะ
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 อ่ะเธอล่าสุดไป fan meeting ที่จีนมา
ค่ะ
ค่ะ
เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆพวกเราไปมา2ครั้งเนาะรอบ
สนุก
อืม
แรกก็คือ
ถ่ายรายการ
ไปถ่ายรายการที่จีนค่ะ แล้วก็รอบที่2ก็คือเป็นแฟนมีตที่ประเทศเฉิง
อืม
ที่ประเทศจีนที่เมืองเฉิงตูค่ะก็กระแสตอบรับก็
อืม
พวกเราค่อนข้างที่จะเกินคาดมากๆค่ะ ในทั้งสองงานที่ผ่านมา
ใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ประทับใจอะไรกับแฟนๆที่นั่นบ้าง
เขาน่ารักมากค่ะแบบเหมือนเขาก็จะพยายามคุยกับเราหรือว่าแต่งตัวให้แบบแต่งตัวให้เราทัก
ค่ะ
ให้เรา
ว่า
ใช
จำได้
เป็น่แต่งตัวเป็น PIXXIE ที่ใน
อืม
MV หรือว่าจะในแบบตามโชว์ต่างๆเขาก็แต่งตัวเป็นแบบ
อ่า
PIXXIE เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะน่ารักมาก
ใช่ ค่ะจริงๆชาวจีนน่ารักทุกคนเลยค่ะแล้วก็ แบบว่าได้รับการตอบรับต้อนรับที่อบอุ่นมากๆค่ะรวมถึงตอนที่เราไปถ่ายรายการด้วยแบบว่าพี่ๆทีมงานก็น่ารักกับเรามากๆเลยค่ะ
อืม ใช่
อืม
แล้วก็อากาศดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
หนีอากาศร้อนจากเมืองไทยไปที่เมืองจีนค่ะ
เออ เราเห็นแฟนๆมาต้อนรับเราเราก็อิ่มใจใจฟูเนาะ
ใช่
ค่ะ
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 อืมแล้วยังมีไปโชว์ในรายการมีคนพูดถึงมากในโชว์นี้
ขอบคุณค่ะ
โอ้ขอบคุณค่ะ
เออเป็นไงบ้าง
พวกเรายังคุยกันอยู่เลยว่ารู้สึกขอบคุณที่ทางรายการเชิญชวนพวกเราไปอะไรเงี้ยแล้วก็ทำให้
อืม
เราได้ไปร้องเพลงของเราที่ต่างประเทศครั้งแรกค่ะ
ใช่
ก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ยิ่งใหญ่มากสำหรับพวกเรา PIXXIE ด้วยขอบคุณทาง Show It All แล้วก็คุณเลมากๆเลยที่ให้โอกาสพวกเรา
ใช่
PIXXIE แบบว่าได้แบบว่าไป perform เพลงตัวเองแบบว่าในที่ที่โอ้ดูมีโอกาสน้อยมากที่
ๆใช่
อืม
แบบว่าถือว่าเป็นโอกาสที่พิเศษมากๆแล้วก็พวกเราก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับโชว์ที่ผ่านมามากๆอะไรเงี้ยค่ะยังไงก็ฝากพวกเรา PIXXIE นะคะแล้วก็ฝาก Show It All ฝากคุณเลด้วยยังไง
ใช่
อืม
ก็หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกค่ะ
จริง ใช่ค่ะ แล้วก็เหมือนในรายการไม่ได้มีแค่พวกเรา PIXXIE ด้วยเหมือนกันค่ะ
อ่าใช่ใช่
มีแบบว่า Boys World ที่แบบว่าเหมือนรายการเขาเหมือนเป็นการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม
ใช่ใช่
ในตัวด้วยค่ะ แล้วก็ในตัวรายการไม่ได้มีแค่ part โชว์อย่างเดียวก็จะมีเป็น part เรียลิตี้แบบว่า
อืม
แลกเปลี่ยนวัฒนธรรมทางด้านอาหารชุดการแต่งกายอะไรอย่างนี้ด้วยค่ะ
อ่าใช่ใช่
ก็ทุกคนฝากทุกคนไปแบบว่า
ไปดู
สนับสนุนน้องๆ trainee ได้นะคะ แล้วก็แบบว่าอย่าลืมไปดู performance ของพวกเรานะคะ ตอนนั้นมี 3 โชว์เนาะมีมูเตลูไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เดจายูค่ะ
เดใจ
อืมก็ได้รับคำชมจากคุณเลมาด้วย
ใช่ค่ะ ขอบคุณมากค่ะเป็น
ขอบคุณค่ะ
อีกหนึ่งความ อีกหนึ่งสิ่งที่พวกเราแบบว่าไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันค่ะ เพราะว่า
เราได้ยินชื่อเขามาตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆแบบ EXO อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เล พี่ EXO แบบว่าแล้ววันหนึ่งเราได้เจอเขาแล้วเขาก็แบบว่ามา พูดถึงเรามาชื่นชมความสามารถของเราแบบว่า
เออ
performance ที่พวกเราตั้งใจทำไปก็รู้สึกว่า เหมือนได้ไฟกลับมาในการพัฒนาตัวเองแล้วก็กลับมาทำงานที่ประเทศไทยต่อ
อืมแต่หลายคนพูดว่าเวทีที่นั่นคือเขาแบบว่าเหมือนเทคโนโลยีเขาล้ำมากเลยทำให้มันส่งจากที่เรามีของอยู่แล้ว
ใช่
ใช่
ทำให้ ยิ่งไปกว่านั้นอีกเออ
คือเวทีเขาอลังการมากค่ะแบบหนูว้าวตั้งแต่วันแรกที่เราไปซ้อมเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาค่ะมันเป็นเมฆที่เป็นเมฆจริงๆแล้วก็มีเหมือนหิมะ
ใช่ เมฆ
ใช่เขาดูตั้งใจแบบว่ากับงาน
จริงๆที่ตกมาจากบนฟ้า
production มากจริงๆค่ะทำให้แบบว่าพวกเราได้แบบว่ามีโอกาสเหมือนเป็นบุญของพวกหนูจริงๆที่ได้ไปเหยียบบนนั้นเพราะรู้สึกว่าตอนขึ้นไปยืนแล้วแบบว่าเห็นตัวเองในมอนิเตอร์รู้สึกว่า
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ โอ้โห
นี่แหละถูกต้องมากแบบว่าอลังการมากแล้วเขาดูตั้งใจทำงานกัน
ใช่ใช่
ใช่
ทุกคนเลยค่ะ
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
เออ
แต่อืม
เก่งค่ะพี่พี่ทีมงานเขาค่อนข้างเขาค่อนข้างทำงานเป็นระบบระเบียบค่ะ
ตั้งใจมาก
ใช่
ใครทำหน้าที่นี้เขาก็จะอยู่หน้าที่นั้นแบบไปตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ใช่เขา
แต่เพลงของเราก็ค่อนข้างที่จะไปดังอยู่ที่นู่นอยู่แล้วด้วย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
แฟนๆก็คือร้องตามกันได้แหละบางคน
ค่ะ ก็มีบ้างค่ะเพราะว่าพวกเราก็เหมือนเอาเพลงไม่ได้ก็ไม่เอาไปแล้วก็จะมีบางท่อนที่เราเปลี่ยนเป็นภาษาจีนด้วยเหมือนกันแล้วก็แฟนๆเขาก็น่าจะเคยได้ยินผ่านแบบว่าที่พี่เจ้าลู่ซือเขา
ใช่
อืม
แบบว่าเอาไปร้องก็
อ่าฮะ
อาจจะแบบพอผ่านหูแล้วก็เหมือนเราพอเวลาเราไปแสดงจริงๆเขาก็สามารถร้องตามได้ก็เหมือนเป็นเขาเรียกว่าไงเป็นสิ่งที่พวกเรามองลงไปจากเวทีแล้วก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ภูมิใจมากคือสามช่าของประเทศไทยได้ไป
<laughs> ใช
ดังไกลถึงประเทศนอก
่
เออ
แล้วนะคะทุกคนแบบ
เออ
ถูกต้องค่ะ
มาแล้วจ้าแต่เดี๋ยวอย่างเงี้ยดีใจมากค่ะแล้วก็มีคนเต้นตามเยอะมาก
<laughs>
อืม ในฐานะที่เราเป็นศิลปิน T-Pop ไทยแล้วมันดังไกลไปถึงต่างประเทศอย่างเงี้ยเออในความรู้สึกเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
ดีใจค่ะ
ดีใจ
รู้สึกว่าอย่างน้อยเราก็ได้เป็นแบบอีกหนึ่งตัวแทนแล้วกันเนาะที่แบบว่าขับเคลื่อนวงการ T-Pop ประเทศไทยด้วย
อืม
แล้วก็ทำให้อย่างชาวจีนหลาย ๆ คนก็หันมาตาม T-Pop มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หันมา
ก็รู้สึกว่าขอบคุณทุก ๆ แบบโอกาสเลยที่เข้ามา แล้วก็ขอบคุณพวกเราเอง
ใช่
ด้วยที่ตั้งใจฝึกซ้อมกันมาก ๆ จริง ๆแล้วก็สัญญาว่าจะเป็นแรงขับเคลื่อนแบบนี้ต่อไปให้วงการ
อืม
T-Pop แล้วก็สัญญาว่าจะตั้งใจผลิตผลงานดีๆออกมาอีกต่อไปแน่นอนค่ะ
จริงๆต้องขอบคุณพี่ๆสื่อด้วยค่ะที่เวลาเรามีเพลงปล่อยออกมาก็คอยแบบสนับสนุนพวกเราตลอดแล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่สนับสนุนพวกเรามาตลอดค่ะก็จะตอบแทนให้เต็มที่และก็ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ใช่ ครับ
อ่ะให้ฝากแฟนๆติดตามผลงาน
ค่ะก็ตอนนี้พวกเราก็ เร็วๆนี้ค่ะก็กำลังจะมีอะไรออกมาให้ทุกคนได้แบบว่า ได้เห็นแล้วก็หายคิดถึงกันเนาะแล้วก็ ล่าสุดนะคะพวกเราก็ปล่อยมินิอัลบั้มค่ะชื่อมินิอัลบั้มว่า Rain นะคะในนั้นก็จะมี
ติดฝน
ใช่ติดฝนแล้วก็ชอบไปหมดแล้วก็เพลงที่เราเคย
ลอง
ปล่อยมาใช่
ปล่อยออกมาค่ะก็สามารถเข้าไปฟังกันได้นะคะแล้วก็
ใช่
ฝากทิปโก้โฮลิกด้วยนะคะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งสิ่งค่ะ
เออ
ที่สำคัญเลย
ที่สำคัญเลยเพราะว่า
ใช่
PIXXIE จะมีคอนเสิร์ตเดี่ยวครั้งแรกค่ะในปีนี้นะคะก็ติดตามรายละเอียดได้ทาง
Lit Entertainment เลยใช่ค่ะ
Lit Entertainment เลยค่ะ
เร็วๆนี้แน่นอนเขาจะออกมาประกาศเรื่อยๆว่าจะมีอัปเดตอะไรบ้างไงก็รอติดตามนะคะทุกคนสัญญาว่าจะทำให้เต็มที่แล้วก็หวังว่าจะได้เจอกันที่คอนเสิร์ตนะ
อืม ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คะ
เชิญพี่ๆด้วยนะคะเชิญพี่ๆนะคะทุกคนค่ะ
เชิญพี่ๆด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันนะคะ
ได้นะ
<laughs>
โอเค
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
เกิด